สวัสดีค่ะ ขวัญใจ Style วันนี้จะพาทุกท่านนะคะ ออกมาจากสกาดนะคะ ต่อไปที่หมู่บ้านเกวะตะนะคะ ที่นั่นก็จะเป็นหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านที่เปิดใหม่และบรรยากาศสวยแบบนี้นะคะ สิ่งที่ในขวัญใจ Style อยากทำเพราะว่าเรามาเห็นโค้งรูปตัวยูแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่หมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านอ่ะชื่ออะไรนะ หมู่บ้านเกวะตะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ไปเลย ทางไปหมู่บ้านเกวะตะนะคะ ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งที่มีโฮมสเตย์นะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะคะ อยู่ตรงข้ามสำนักสงฆ์ที่พักสงฆ์ป่าภูเกาะ นี่วิวแบบนี้เลย ริมข้างทางก็จะมีต้นเมี่ยงนะ นี่ชานะคะ ชาเป็นพันธุ์หนึ่งของชานะคะ เรียกว่าชาอาสัมนะคะ หรือที่นี่จะเรียกว่าต้นเมี่ยงนะคะ ชาเขาก็จะมีลักษณะต้นใหญ่เนาะ ก็จะเก็บนะส่วนยอดนี่แหละไปทำ จะบอกเลยไฮไลท์มันอยู่ที่บรรยากาศเนี่ย ชาปลูกที่บรรยากาศแบบนี้ เริ่มต้นของเรานะคะ ถ้าฝั่งนู้นจะมาจากสกาดนะคะ มาจากสกาดก็ผ่านโค้งรูปตัวยูตัวนี้นะคะ ลงมานะคะ ประมาณ เจ็ดจุดห้า กิโลเราจะลงไปที่หมู่บ้านเกวะตะนะคะ นี่นะ บรรยากาศแบบนี้แหละที่ทำให้ขวัญใจ Style ต้องการไปดูว่า หมู่บ้านนี้เป็นยังไงนะคะ แล้วยังเป็นธรรมชาติอยู่ไหมนะคะ แล้วก็โฮมสเตย์เป็นแบบไหน เดี๋ยวตามกันไปดูได้เลยหลังจากที่ขับรถมานะถนนก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะแต่ว่ารถเก๋งเล็กแบบนี้ก็ผ่านได้ แต่เราจะเห็นวิวแบบนี้เลยนี่นะคะ เป็นวิวภูเขาเป็นเวิ้งภูเขานะคะ สวยจริงๆนะ มาได้เลยนะ แนะนำแนะนำนี่มีกางเต็นท์ด้วย
เอามีกางเต็นท์ด้วยวะ
ใช่เนี่ย นี่คือโฮมสเตย์หนึ่งอัน
โฮมสเตย์แล้วก็ลืมดอกหญ้าบางโอ้ย ภาพ
ใช่ถนนไม่ไม่เขาบอกว่าไม่ได้ถ้าโฮมสเตย์ได้ แต่ว่าให้กลับทางเดิมไม่ต้องไปสปันทางนั้น เอาลงไปมีหลายอีกหลายโฮมสเตย์ตรงนี้สถานที่กางเต็นท์ม่อนสายลมดอยสกาดนะคะตอนนี้ก็ขับรถเข้ามาใน ข้างในหน่อยนะคะ ถนนไม่ดีแต่บรรยากาศเนี่ยสุดยอดนะคะ สามารถที่จะมากางเต็นท์ได้เนาะมี มีที่ให้กางเต็นท์เนาะนี่ นี่เหมือนนี้เห็นไหมนี่นี่นะคะแบบนี้ไม่แบบไม่มีหลังคา ส่วนตัวนี้เป็นแบบมีหลังคา กางเต็นท์บรรยากาศแบบนี้เลย กินหมูกระทะที่นี่น่าจะฟินนะดู ถามว่ามีห้องน้ำไหมมี
มีอะโวคาโดสองต้นเนี่ยผล
ห้องน้ำไปอยู่ตรงนั้น โอ้มีอะโวคาโดพันธุ์ดีด้วยนะนี่โอ้ไม่ใช่เพาะเมล็ดเพาะเมล็ดหมดเลย มีต้นอะโวคาโดเขามาปลูกกันนะคะ นี่ตรงนี้ส่วนใหญ่เป็นข้าวไร่ ถ้าขับรถไปตรงนี้ก็จะมี โฮมสเตย์อีกเยอะเลยนะคะสี่ห้าโฮมสเตย์ ก็จะอยู่ เป็นที่แบบนี้ เย็นมากๆสำหรับการเดินทางไปเกวะตะขวัญใจ Style แนะนำให้เป็นรถขนาดใหญ่ดีกว่านะคะ เพราะว่าถนนไม่ค่อยดีสำหรับวันนี้ขวัญใจ Style พาดูเพียงแค่หนึ่งโฮมสเตย์นะคะ แต่บรรยากาศสุดฟินมากๆเลยสำหรับวันนี้บ๊ายบาย